สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เป็นงานซ่อมตู้เย็นหนึ่งประตู ยี่ห้อซัมซุง อาการตู้ไม่เย็นในคลิปนี้ เราจะซ่อมอะไรกันบ้างรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เราได้ถอดเอาคอมเพรสเซอร์ออกมา และได้อัดไนโตรเจนเพื่อเช็คหารั่วของตู้เย็นแล้ว ปรากฏว่าตู้เย็นไม่รั่วแต่เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการซ่อมจากที่อื่นมาก่อนแล้ว อาจเป็นไปได้ที่น้ำยาจะซึมออกที่วาล์วบริการทำให้สารทำความเย็นเหลือน้อย หลังจากเช็คแล้วไม่รั่วขั้นตอนต่อไปเราจะทำการล้างระบบภายในท่อน้ำยา เติม เอฟ สิบเอ็ด ในกระบอกที่ทำไว้แล้วอัดด้วยไนโตร ในคลิปอาจข้ามขั้นตอนไปบ้างต้องขออภัย เพื่อให้เนื้อหากระชับคลิปไม่ยาวเกินไป การล้างระบบเพื่อทำให้ภายในท่อน้ำยาสะอาดปกติแล้ว ในท่อน้ำยาจะมีน้ำมันคอมอยู่ภายในท่อ หากล้างออกไม่หมดจะทำให้ระบบน้ำยาอุดตันได้ง่าย เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตู้ไม่เย็น สำหรับลูกค้าท่านใดมีตู้เย็นเก่าตู้เย็นเสียต้องการซ่อมติดต่อช่างสุทธิพงศ์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ครับเปิดบริการทุกวัน ไม่มีหน้าร้านติดถนนเปิดร้านทำการซ่อมอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร มีบริการรับซ่อมนอกสถานที่ครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์มือถือจะสะดวกกว่าครับ มีลูกค้าหลายคนส่งข้อความผ่าน Messenger ทางเราไม่ได้ตอบกลับหรือตอบช้าก็ต้องขออภัยครับ แนะนำติดต่อทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ครับ ติดต่อผ่าน Messenger ข้อความไม่ขึ้นครับ เราได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์เก่าออก เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไป และทำการขัดสนิมที่คอมเพรสเซอร์เพื่อพ่นสีกันสนิมงานนี้ มีแถมทำสีคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้าด้วยครับ อย่างน้อยการพ่นสีก็ช่วยกันสนิม และช่วยยืดอายุของคอมไปได้อีกหลายปี การทำสีคอมเราไม่ได้ทำสีใหม่ทุกตู้นะครับ เราจะพิจารณาจากคอมที่เก่ามากกว่า สิบ ปี และคอมที่เป็นสนิมแล้วเท่านั้น หลังจากสีที่คอมแห้งแล้ว เราก็ประกอบคอมเข้าในตู้เชื่อมต่อท่อน้ำยา จากนั้นทำการ vacuum เพื่อดูดอากาศภายในท่อออกให้หมด และตามด้วยการเติมสารทำความเย็น สำหรับตู้เย็นตู้นี้ใช้สารทำความเย็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เติมสารทำความเย็นเข้าระบบ และเสียบปลั๊กตู้เย็นให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน เช็คแรงดันน้ำยา และตรวจจับอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ ขณะนี้อุณหภูมิภายในช่องฟิตติดลบ สิบเก้าจุดหก องศา ต่อไปเราจะทำการเชื่อมปิดวาล์วบริการครับ การเชื่อมปิดเป็นการปิดถาวร เราจะไม่ใส่สรคาเอาไว้นะครับ เช่นเดียวกับที่โรงงานเชื่อมปิดข้อดีของการเชื่อมปิดวาล์วบริการ คือจะไม่มีน้ำยารั่วซึมออกตู้เย็นน้ำยาเป็นระบบปิด จึงไม่จำเป็นต้องคอยเช็คน้ำยาหรือเติมน้ำยาตลอดอายุการใช้งาน ยกเว้นตู้เย็นรั่วในส่วนอื่นที่เจอบ่อย คือรั่วที่แผงคอยร้อนในผนังตู้ ทุกครั้งที่ตู้เย็นน้ำยารั่วไม่ว่าจะเกิดจากการแคะละลายน้ำแข็งช่องฟิตถูกของมีคมทิ่มแทงหรือรั่วแผงคอยล์ร้อน การซ่อมก็จะต้องถอดชิ้นส่วนล้างระบบ ตามขั้นตอนในคลิปตั้งแต่เริ่มต้นครับทุกครั้งครับ งานซ่อมตู้เย็นของเราในวันนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีอุณหภูมิช่องฟิตติดลบการทำงานของคอมเพรสเซอร์แรงอัดดีเยี่ยม โดยรวมแล้วถือว่าดีเยี่ยม การเปลี่ยนน้ำมันคอมและการล้างระบบที่สะอาดจะช่วยยืดอายุการทำงานของคอมเพรสเซอร์ และการทำความเย็นเต็มประสิทธิภาพทำอุณหภูมิติดลบภายในไม่ถึงชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ